พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาขอลองปัญญาบ้าง อยู่ต่อมาพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาให้แต่งพระราชสารปริศนาฉบับหนึ่ง ให้พระมหาราชครูเป็นราชทูต ขุนวังเป็นอุปทูต จำทูลพระราชสารกับไพร่พอสมควร ให้ถือมาถวายพระเจ้าหงสาวดี ราชทูตอุปทูตก็ถวายบังคมลา เชิญพระราชสารปริศนาขึ้นม้ามากับไพร่ รีบรุดมาบรรลุถึงกรุงหงสาวดี เสนาบดีได้แจ้งแล้วก็นำความขึ้นกราบทูล พระเจ้ามหาปิฎกธรจึงให้สมิงพลัวและสมิงจากองให้ไปรับพระราชสารและแขกเมืองตามอย่างธรรมเนียม แล้วให้นำคณะราชทูตจากกรุงศรีอยุธยาเข้าเฝ้า ราชทูตอุปทูตก็เข้ามาเฝ้ากราบบังคม พระเจ้ามหาปิฎกธรก็ให้เจ้าพนักงานอ่านพระราชสารถวาย ในพระราชสารนั้นว่า เราผู้ครองกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา ขอแจ้งความมาถึงพระสหายผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินกรุงหงสาวดี ผู้ทรงพระปรีชาญาณสุขุมคัมภีรภาพยิ่งกว่ากษัตริย์ทั้งปวง ด้วยเราปรารถนาจะใคร่แจ้งในปริศนาสามประการคือ ปริศนาข้อที่หนึ่ง นั้นว่า ต้นไม้ในชมพูทวีปนี้มีใบเท่าใด ปริศนาข้อที่สองมีว่า ดอกไม้สิ่งใดเป็นใหญ่กว่าดอกไม้ทั้งปวง ปริศนาข้อที่สามมีว่า ใบไม้สิ่งใดเป็นใหญ่กว่าใบไม้ทั้งหมด ขอพระสหายเราผู้มีพระปรีชาเฉียบแหลมชำนาญในการเทศนามาก่อน จงวิสัชนาให้เราแจ้งด้วย พระเจ้ามหาปิฎกธรได้ทราบในพระราชสารปริศนาดังนั้น ก็แย้มพระสวนตรัสว่า เราว่าพระเจ้ากรุงจีนทำปริศนาลองปัญญาเด็กแล้ว พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็พลอยเล่นเป็นเด็กไปด้วย แล้วตรัสวิสัชนาว่าปริศนาข้อที่หนึ่ง ซึ่งไม้ต้นหนึ่งมีใบกี่ใบนั้น คือ ต้นไม้ในชมพูทวีปนี้ เมื่อแรกเกิดขึ้นมานั้น เป็นสองใบมีโดยมาก ถ้าจะใคร่ให้เห็นจริง ก็จงชันสูตรดูเมล็ดผลมะม่วง จะว่าโดยสำนวนโวหารอีกอย่างหนึ่ง ไม้ต้นหนึ่งมีสามใบหมดทั้งโลก คือใบอ่อน ใบชำลาปานกลาง และใบแก่ ในปริศนาข้อที่สอง ซึ่งว่าดอกไม้ใดเป็นใหญ่กว่าดอกไม้ทั้งปวงนั้น คือดอกไม้ดอกหนึ่งหรือหลายดอก ถ้าคนเก็บมาร้อยกรองเป็นพวงมาลัย แล้วเสียบเหน็บประดับไว้เหนือเกศา ดอกไม้นั้นถึงจะเป็นดอกไม้เล็กน้อย เกิดแต่ต้นอยู่ในแผ่นดินที่ต่ำ ก็เรียกว่าเป็นของสูง ถ้าแม้นประดับอยู่บนพระเศียรพระมหากษัตริย์ด้วยแล้ว คนก็ยำเกรงมิอาจหยิบฉวยได้ ดอกไม้ที่ประดับเหนือเกล้านั้น เรียกว่าเป็นใหญ่กว่าดอกไม้ทั้งปวง ส่วนปริศนาข้อที่สาม ซึ่งว่าใบไม้สิ่งใดเป็นใหญ่กว่าใบไม้ทั้งหมด คือใบไม้ใดๆ ถ้ามีคนเก็บมาเย็บกรอง แล้วมุงไว้ที่สูง ใต้ร่มใบไม้นั้น พระมหากษัตริย์และสมณชีพราหมณ์ ราษฎร ภาษา ชาติตระกูลจะสูงต่ำอย่างใดเข้าอาศัยได้ ใบไม้อยู่ที่สูงแล้ว ก็เรียกว่า ใบไม้นั้นเป็นใหญ่กว่าใบไม้ทั้งปวง ซึ่งจะกำหนดใบพฤกษาบุปผชาติเล็กและใหญ่ อย่างอื่นนั้นหาสิ้นเชิงไม่ เราตรึกตรองแก้ปริศนาดังนี้ นี่แลเป็นสิ้นสำนวน แล้วตรัสสั่งให้ขุนนางฝ่ายอาลักษ์ ซึ่งรู้อักษรภาษาไทย ให้จดจารึกคำแก้ปริศนาลงในแผ่นสุพรรณบัตร แล้วก็โปรดพระราชทานรางวัลแก่ราชทูต อุปทูต โดยสมควร คณะทูตอยู่ในหงสาวดีสามวัน ก็ให้ขุนนางนำเข้าเฝ้าทูลลา พระเจ้ามหาปิฎกธรจึงตรัสว่า ซึ่งพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา พอพระทัยทรงคิดปริศนานั้นก็ดีแล้ว เราจะขอฝากปริศนาไปถวายสักหกข้อว่า หนึ่ง เมล็ดข้าวในนาซึ่งคนปลูกทุกบ้านทุกเมืองนั้น จะนับได้สักกี่พัน สอง มนุษย์ทั้งปวงพูดกันวันหนึ่งกี่คำ สาม ฝูงปลาในน้ำมีอยู่กี่อย่าง สี่ เขาพระสุเมรุของมนุษย์อยู่ที่ไหน ห้า บุญกับบาปเกิดแต่แห่งใด หก ความมรณะจะมาถึงมนุษย์ทั้งปวงเวลาใด ปริศนาเก่าของเราหกข้อนี้ คดีโลกอยู่เบื้องต้น คดีธรรมอยู่เบื้องปลาย ให้ท่านราชทูตจงกำหนดจำไปถวาย เราทราบว่าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพอพระทัยในการตรึกตรองปริศนา เราจึงถวายปริศนาโบราณมาหกข้อ หวังจะได้ทรงรำพึงอธิบายให้เห็นพระปรีชารุ่งเรือง เวลาเสด็จเข้าสู่ที่พระบรรทม พร้อมด้วยนางนักสนมอยู่งาน จะได้ทรงทายปริศนานี้ ให้นางห้ามแหนมีปัญญาฉลาดเฉียบแหลมขึ้น ถ้านางใดแก้ไม่ได้ก็แล้วไป ถ้านางสนมผู้ใดมีปัญญาแก้ได้ ขอพระสหายเราจงทรงพระราชศรัทธา โปรดพระราชทานรางวัลให้ถึงขนาด การที่ได้สงเคราะห์บุตตะ ทาราคณานาถนักสนมนารีนี้ ก็เป็นสิริเจริญ นับเข้าในมงคล สามสิบแปด ประการ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัณฑูร แล้วพระเจ้ามหาปิฎกธรก็ตรัสบอกอธิบายความปริศนาทั้งหกนั้น แก่ราชทูต คณะทูตก็กราบถวายบังคมลา กลับไปยังกรุงศรีอยุธยา นำพระสุพรรณบัตรคำแก้ปริศนาเข้าถวาย และทูลปริศนาหกข้อที่พระเจ้าหงสาวดีถวายมา ให้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาทรงตรึกตรอง และตรัสเปรียบเปรยมานั้นทุกประการ พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ได้แจ้งในคำวิสัชนาปริศนา และปัญหาหกข้อนั้น ก็แย้มพระสวนชอบพระทัย แล้วตรัสว่าปริศนาของพระเจ้าหงสาวดี เราตรึกตรองอยู่ยังไม่เห็นคำตอบ พระมหาราชครูปุโรหิต คิดเห็นประการใดบ้างจงว่าไป เราจะขอฟัง พระมหาราชครูก็ทูลว่า แต่ก่อนข้าพเจ้าฉงนอยู่ตรึกตรองมิเห็น แต่พอพระเจ้าหงสาวดีโปรดแสดงอธิบายให้ฟังก็เข้าใจ ข้อที่หนึ่งซึ่งว่า ข้าวในนามีอยู่กี่พันนั้น มีสองพันคือ ข้าวเจ้าพันหนึ่งกับข้าวเหนียวพันหนึ่ง ส่วนข้าวอื่นๆนั้นถึงจะมีแต่ชาวเราก็ไม่ประสงค์ ข้อที่สองซึ่งว่า มนุษย์พูดกันวันละกี่คำนั้น ตอบว่า พูดกันวันละสองคำ คือคำจริงกับคำเท็จ ข้อที่สามซึ่งว่าปลาในน้ำมีอยู่กี่พันนั้น ตอบว่ามีอยู่สองพัน คือ พันน้ำจืดกับพันน้ำเค็ม แก้โดยโวหารอีกอย่างหนึ่งว่า ปลาพันตัวผู้กับปลาพันตัวเมีย ปลาพันกระเทยไม่มี ข้อที่สี่ซึ่งว่า พระสุเมรุเมืองมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหน ตอบว่า อยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์อันเป็นประธานแก่คนทั้งปวง อุปมาดังหลักพระนคร จึงเปรียบเหมือนเขาพระสุเมรุราช ให้พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในยุติธรรม โดยเที่ยงตรงมั่นคงเหมือนหนึ่งเขาพระสุเมรุ อันไม่ได้หวั่นไหวด้วยแรงลมพัดผ่าน ถ้าพระเจ้าแผ่นดินองค์ใดประพฤติธรรมสุจริตดังเขาพระสุเมรุแล้ว ก็จะมีความสรรเสริญพระเกียรติยศเกียรติคุณเป็นที่สุดหาไม่ได้ ความดีจะอำนวยผลทั้งในภพนี้และภพหน้า ถ้าไม่ตั้งอยู่ในราชธรรมเที่ยงตรงแล้ว ความคะระหาช้าชั่ว ก็จะมีไปนิรันดร ข้อที่ห้าซึ่งว่า บุญกับบาปเกิดแต่แห่งใด ตอบว่า เกิดแต่ดวงจิตเป็นต้นเดิม ข้อที่หกซึ่งว่า ความมรณะจะมาถึงเวลาใดนั้น ตอบว่า ไม่มีมนุษย์ผู้ใดจะกำหนดได้ บุคคลที่มีปัญญารำพึงถึงความตายอยู่เนืองๆ ไม่ประมาทมัวเมาอยู่ในการปรุงแต่ง อันเป็นเครื่องผูกพันชักหน่วงล่อลวงให้หลง พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้แจ้งในคำอธิบายปริศนาแล้วก็ทรงชื่นชม ตรัสสรรเสริญว่า พระเจ้าหงสาวดีมีพระปัญญาปรีชายิ่งนัก แล้วตรัสแก่เสนาบดีว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระบรมราชาผู้เป็นพระราชบิดาเรา ได้ให้นำปริศนาสามข้อ ไปถามพระเจ้าละแวกณกรุงกัมพูชา พระเจ้าละแวกตอบว่า ต้นไม้ในชมพูทวีปมีเป็นอันมาก ทำไฉนจึงจะรู้ว่ามีใบมากน้อยเท่าใด ตรัสทนองเล่นอยู่ไม่ได้แก้ปริศนา พระราชบิดาเราได้ทราบก็ทรงติเตียนว่า พระเจ้าละแวกนี้ทุระปัญญาหาความคิดไม่ได้ ธรรมดาพระเจ้าแผ่นดินจะตรัสความจริงเป็นเล่นเสียชนี้ มีธรรมเนียมอยู่หรือ แต่พระเจ้าหงสาวดีแก้ปริศนาสามข้อนี้ได้ในทันทีทันใด นักปราชญ์ทั้งปวงควรสรรเสริญยิ่งนัก แล้วพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ก็ให้จารึกพระนามเป็นอักษรลงในแผ่นทองว่า พระมหาราชาธิบดี พร้อมจัดเครื่องราชบรรณาการเป็นเครื่องบูชาพระปัญญาพระเจ้าหงสาวดี ให้ราชทูตอุปทูตจำทูลมาถวาย พระเกียรติยศ พระเจ้ากรุงรามันก็เลื่องลือขจรขจาย พระมหากษัตริย์ทั้งปวงต่างแต่งพระนามและเครื่องราชบรรณาการมาถวาย เป็นอันมาก